ทดสอบทดสอบ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ครับผมประถมอินดี้วันนี้ครูหมูมาวิเคราะห์บอลนะครับผม แมนยู วีเว ไม่น่าจะใช่ ไอ้ ไม่อยู่ในสมองแล้วจะไปอยู่ไหน อยู่ใต้ <laughs> อ่ะวันนี้เรามาซ้อมแตรวงกันนะครับนะแต่ว่าก่อนที่จะไปสู่คลิปแตรวงเรามาอัปเดตอาการของของแอมกันก่อนนะว่าวันนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมา เป็นไงบ้างลูก
หนูไม่ได้ชื่อแอม
<laughs> อ่ะน้องคนนี้น้องคนนี้แน่นอนชื่อแอมเนี่ยแอมเป็นไงบ้างแผลกี่สัปดาห์แล้ววะ จากปีใหม่มากี่สัปดาห์แล้ว
หลายประมาณสี่
สี่สัปดาห์เออขอดูแผลหน่อยขอดูแผลหน่อย เออมันหายแล้วแหละแต่มันเป็นแผลเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยแผลตรงนี้ก็หาย นะดูดูดู แผลที่มันเคยเป็นลึกๆน่ากลัวน่ากลัวที่ว่าเนื้อหายไปกิโลนึงอะ ตอนนี้ตอนนี้เหมือนปานเลยอะเนาะ
ไม่ประเด็นตอนเนี้ยแผลพี่แอมไม่มีความหมายแล้วนะ
เฮ้ย ออกไป ก็ที่แต่ที่เหมือนเดิมของแอมก็คือขนยังเยอะเหมือนเดิม <laughs> วันนี้มาซ้อมแตรวงกันนะครับนะแล้วก็จะต่อเพลงใหม่กันด้วยนะครับผมงานที่เหลืออยู่บนตารางเราก็ไม่เยอะใช่ไหมพี่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะมันก็จะมีช่วงว่างอยู่นะท่านใดสนใจติดต่องานก็ติดต่อมาได้พูดคุยกันก่อนนะครับรับไม่รับหรือราคาเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่โทรมาสอบถามก่อนหรือไม่ก็แชทมาก็ได้นะครับในแชทนี้ครูหมูจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าวันวันหนึ่งก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับอ่าเมื่อกี้นี้เราเพิ่งไลฟ์สดกันเสร็จไปหมาดๆเลย นะอันนี้เป็นระบบไลฟ์สดของเรานะระบบ live streaming โอ้โห โคตรเท่นะต้องขอบคุณพี่สอนะครับพี่สอจากช่อง มิสเตอร์ชิน สตูดิโอ มิสเตอร์ชินสตูดิโอเดี๋ยวครูหมูทิ้งลิงก์พี่สอไว้ให้นะครับใครมีอะไร สงสัยเกี่ยวกับการ live stream หรือว่าการใช้กล้องการถ่ายภาพพี่สอเป็นมืออาชีพนะครับนะเรื่องของพวกนี้ เราก็เลยไปปรึกษาพี่สอพี่สอก็ให้อุปกรณ์มาใช้ฟรีเป็น capture card ตัวนี้นะครับนะแล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี พอเราไลฟ์ไปแล้วมันระบบมันไม่ค่อยโอเคนะพี่สอก็มาดูแลให้ นี่ live stream ผ่าน โอ บี เอส นะมันก็จะได้ภาพที่ชัดขึ้นนะครับนะดีกว่าที่ตอนที่เราไลฟ์ผ่านโทรศัพท์อยู่ นะครับเน็ตอันนั้นก็จะ lag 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 บ่อยนะครับนะแล้วก็ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับกว่าจะได้กลับบ้านก็น่าจะ สองสาม ทุ่มมาเด็กๆนะวันนี้ก็จะมีซ้อมแตรวง แล้วก็มีชาบูด้วยแก้มรีบไปไหนไม่รู้
ไม่ค่ะ
ไม่รีบ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซ้อมแตรวงกันเลยนะครับเดี๋ยวแนะนำสมาชิกนิดนึงวันนี้สมาชิกที่มาก็แก้มบุ๋มครับผม พี่แอมครับ พี่ช้าง ช้างไปฮาวายมาเหมือนเดิม
ไอ้ไอ้ช้างหลงยุคเนี่ยเขาไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ช้างหลงยุค <laughs> เขากลับมากันแล้ว <laughs> อ่ะพี่พีครับผม อ่ะพี่โอก็มา พี่เพลง ปีเตอร์เพิ่งตื่น บักพัดครับผม แล้วก็ผักหวานหวานหน้าไปโดนอะไรมาลูก
ค่ะ
ปัดดราม่า
เอ่อ ยังไงดีอะ
ผักบาท
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผักหวานพักผักหวานแป๊บนึงอุ้ยฉายานี้ดี ฉายานี้ดีคนคนนี้โผล่มาในกล้องทีไรดราม่าทุกทีเลย เราขอตั้งชื่อเขาว่าพัดดราม่าเออเอาลิลิเย่ดิ
เย่ เย่
เอออ่ะต่อครับผักหวานครับ
ค่ะ หนูหนูทำงานแล้วหนูวูบคาโต๊ะค่ะขอบโต๊ะมันบาด
วูบคาโต๊ะ ขอบโต๊ะไม่ดี
ค่ะ
เอามาบาดหน้าหนู
มัน มันคมอะขอบโต๊ะมันคม
เหรอ
ใช่
เนี่ย โต๊ะเป็นไรป่ะเนี่ย
ก็ไม่ได้ลมทับนะ
<laughs> อ่ะน้องออมก็มา เจลลี่ก็มาแล้วก็ หญิงนะครับ หญิงหญิงหนูสูงแต่ หญิงหญิงเสาไฟฟ้าครับ หญิงเสาไฟฟ้า
ครูผู้ชายควรจะสูงร้อยเจ็ดสิบสิ
เออก็สเป
ก็เขาไม่ใช่ไง
ก็สเปคหนูแหละสเปคหนูเออเออเออ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะตั้งใจเรียนด้วยตั้งใจเรียน
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
เออ ดูมีอนาคต พี่ก็เรียนนี่ เอ๊ะยังไง เฮ้ยเราจะออกสื่อได้ดีไม่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาดูแล้วเขาร้องไห้คาจอโทรศัพท์เลยนะเว้ย
โอ๊ยครูฟังด้วยเหรอ
เออ
ครูฟังที่พวกหนูเล่าด้วยเหรอ
เอ้าทำไมจะไม่ได้ยินแล้ว
เราดังขนาดนั้น
ฉันแกะเพลงฉันไม่ได้ใส่หูฟังนะเว้ยวันนี้ เพิ่งทำหนุ่มอกหักมานะครับผม
หักอกหักอก
ยังไง ก็คือก็คือสเปคที่เราชอบไม่ใช่แบบนั้น
เขาอุตส่าห์จะปรับปรุง
คือบอกเราไม่ฟังอ่ะครูก็เลยต้องจัดยัดไปเลยอ่ะ
บอกว่า อ๋อเชือดเลยอ๋อครับ เซ็งเซ็งเลย เออเออเออตามนั้นแล้วกันไม่ชอบใครก็บอกเขาไปตรงๆเนาะ
ใช่
ไม่ ตอนแรกก็อ้อมให้แล้ว บอกอขอโทษนะ
อืม
ว่าแต่ชอบแบบไหนหรอ อะไรอ่ะ ก็คือบอกไปแล้วเราก็ถามว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัว ไม่ใช่ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ อืมนั่นแหละพอเถอะเดี๋ยว
เออ นะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มซ้อมกันเลยนะครับเพลงที่เราจะซ้อมวันนี้ก็เป็นเพลงเพลงเก่าที่เราเคยเล่นมาแล้วและครูหมูจะไม่ให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่าเราคุ้นหูกันดีทุกคนในนี้ทุกคนในนี้เคยเล่นเพลงนี้มาแล้วแน่นอนดูหน้าตาแล้ว
ต่อแต่วงลูกทุ่ง
ในในวงลูกทุ่งนั่นแหละทุกคนเคยเล่นในวงลูกทุ่งมากันแล้วนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงทมชุ่ง
เฮ้ยชมทุ่ง
แสดงว่าทุ่งสวยแล้วนะ
ทำไมครับ
เพราะเราชมไง ว้าวว้าว
อ่ะชมชมทุ่ง intro ขึ้นมาว่าไง
แต่
ลาโดเลโดเลมีโดเลเล
เอาเอาไม่ต้องโน้ตไม่ต้องโน้ตก็ได้เอาทำนองเอาทำนองสามสี่
เอาเล่นมันร้องไงอะ ครูใบ
ออมถูกแล้วเมื่อกี้ออมสามสี่
แต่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 
เออเห็นไหมน้องยังรู้เลย อ้าวลุยเลย หนึ่ง
ออมจะเป่าคน
สอง
เอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนบางคนไม่ยังไม่ทดสอบเสียงเลยไม่รู้ว่าเสียงดังตัวเองดังไม่ดังโอ้โหไวเลสอยู่ไหนแอม
โอ้โหไม่มีไม่มีไวเลส
เออไม่รู้จักเตรียมพร้อมเลย นี่ครับมาดูมาดูช็อตที่เราไม่เคยเป่าไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรกันมาก่อนนะครับมาดูเนี่ยบอกบอกอุตส่าห์บอกว่าไม่เคยเป่ายังจะปี๊ดมาอีก อ่ะพร้อมหนึ่งสองหนึ่งสองสามไป ก็ อ่ะคำคำให้เวลาคำหนึ่งนาที อ่ะครับผมตอนนี้คุณหมูเปลี่ยนกล้องดีกว่านะครับไม่มีคนถ่ายให้ <laughs> ปกติแก้มเกตถ่ายให้นะครับก็จะสบายๆหน่อยนะใช้สองมือได้แต่ว่า ตอนนี้คุณหมูต้องสอนไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยไม่ถนัดนะครับอ่ะลุยกันเลยพวกเรา แต่เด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  อ่ะพร้อมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามไป เครื่องเป่าขึ้นเครื่องเก่าขึ้นรอบสอง
สรุปหนูต้องเป่าลายสองใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป่าหมดเลยที่เป็นตื้อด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 ื้อ
ไม่เป่าเป่าเฉพาะ รอบที่สองนะเป่าลายสองนั่นแหละแต่ว่าเป่าเฉพาะรอบที่สอง เป่าเฉพาะตอนที่มีประสานกับเครื่องเป่าอ่ะ อ่ะไม่หนึ่ง หนึ่งสองสามไป อ่าทีนี้ท่อนตอดมันจะมีน้อยมากนะให้เราเก็บรายละเอียดให้ได้เราอย่าเป่าทิ้งนะ เตอเดอเดอเดอ ยืดเสียงหน่อย แล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นตื้อดื้อดื้อดื้อ เล่นอารมณ์ให้ได้แล้วก็ ปั๊ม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  ปั๊ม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 เล่นเก็บอารมณ์เพลงให้ได้ นะมันจะคล้ายๆกันทุกทุกห้องทุกท่อนทีนี้ อ่าเอาใหม่นะครับ สามช่ามา เป่าแม่งสบายขึ้น แบบนี้ซ้อมทางไลฟ์สดก็ได้เนี่ยไม่ต้องมาถึงโรงเรียนหรอก <laughs> เอาครับมาฟังกันครับชมทุ่งครับผมปิดโนดปิดโนด มั่นใจตัวเองหน่อยลูกสู้ๆหนูต้องปิดโน้ตแล้วหนูก็ต้องเล่นได้
หนูกลัวหนูเล่นไม่ได้ตอนนี้
<laughs>
น่าสงสารนะ
เดี๋ยวถ้าเล่นได้กูจะให้ตังค์ไปช้อปปิ้งที่แมคโคร
โอ้
อืม
อุ้ยมึงเอาเหมือนเดิมไหม
กินหมูกระทะ
เอาเหมือนเดิม
เออเอาเหมือนเดิมที่โดนเมียครูด่า
ไม่ประเด็นคือ ตอนนั้นอะ
ซื้อของเยอะ
เออเมียครูแบบซื้อของเต็มรถเลยพันเก้าของเรา
นี่ เรา
ยังไม่ถึงอะอยู่ตูด
เฮ้ยเขาดูคลิปอยู่เนี่ย
พันสอง
ๆใช่ไม่ของเราสองพัน
เอ้ยสองพันสองสองพันสอง
ของเราสองพันในขณะที่เมียครูแบบเต็มตะกร้าเลยแบบเต็มรถพันเก้าของเราสองพัน
เออก็เราเป็นคนใช้ตังค์ไปนะ
อ่ะเจ้าสุดท้าย ปิดโนดปิดโนด อ่ะให้มึงดูคนเดียวแก้ม ยังครูอนุโลมให้มึงดูคนเดียว ยังไงมึงดูไม่ทันหรอก เอาสิไป โอเค สำหรับคลิปซ้อมเพลงชมทุ่ง เล่นแล้วเล่นอีก <laughs> สำหรับคลิปซ้อมเพลงชมทุ่งก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ อะไรนะผู้ผู้ชายคนนั้นเป็นไงบ้าง
เอ้ย
ตอนนี้เรามาถึงที่แมคโครแล้วค่ะ
ใช่ทุกคนเราอยู่หน้าแมคโครนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไป
ถอดแมส ใช่ค่ะ ตอนนี้ถอดแมสได้นะคะ เพราะยังไม่ได้เข้าไปนะคะ นี่นะคะแมคโคร เคยมาแมคโครไหมออม เคยค่ะ <laughs> ไปเราต้องใส่แมสนะคะ ตามมาตรการนะคะ เราเราเข้ามาในแมคโครแล้วนะคะ
โอเคค่ะเราก็จะไปดูหมูกันนะคะ มันต้องไปหั่นเ
ไม่ต้อง
ไม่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 เอาไปแช่น้ำ
เนี่ยทำไมเราไม่ซื้อแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ย เพราะครั้งที่แล้วเราก็ซื้อที่มันเป็นแบบเนี้ยมันน่าจะ
แอมแอมทำงี้กับกระหล่ำได้ไงลูก เออ
สมชื่อเลยครู
ทำไมครับ
กะหล่ำปี้ โดนแบบโดนปุ๊บ หมายถึงว่าปูปี้ปูยำอ่ะเออโดน
อ๋อ